ถอนเรียบร้อย เรียบร้อยปลาอะไรอุปนินฮะ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ ใสสวยปลา อ่า ไม่ไกลครับใกล้ๆเลยฮะ ถ้าเล่นนี้ก็ถ้าเป็นคันชิงหลิวนะก็จะอยู่ที่ประมาณสามหกนะฮะประมาณนี้เลย แต่ว่า วันนี้เรามาเล่นสปิวนะ เราก็จะสปิวยาวเลยนะครับเอาละครับถอนปุ๊บเรียบร้อยโดนอีกฮะ มา มาอีกตัว ลงเป็นกินเลยนะครับ ว่าตอนนี้ปลาซักเกอร์มันยังรุมกินเหยื่ออยู่ฝั่งนู้นนะ ตรงที่นะฟุกไป อ่าโยนเหยื่อไว้อะมันก็เข้าไปรุมกินอยู่ตรงนู้นอยู่ ตอนนี้เราก็ ถือโอกาส ลงใกล้ๆเราเลยนะครับ ลงน้ำเลย เล่นปลาตะเพียนนี่นะครับวันนี้ กินแล้วครับ เข้ามากินแล้วครับ อ้าวยังยังยัง เอาแล้วเอาแล้วเอาไงอึ๊บไม่โดนฮะ ปลาตะเพียนนี่ไม่ต้องวัดแรงนะฮะวัดเบาๆพอ รู้เรื่องเลยครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับปลาตะเพียนมาอีกตัว อ่า เห็นไหม นี่ครับ โอ้ร่วงไปแล้ว ปล่อยไปเลยนะครับ ร่วงลงน้ำไปที่เรียบร้อยนะฮะ มิดนี้ไม่รอด ริมป่าบุ้งปลาตะเพียนมันต้องอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ตะเพียนไซส์ที่สวยมาอีกตัวนะฮะวันนี้เปิดกล้องไม่ทันนะฮะช็อตวัด สุดยอดสุดยอด ลงที่เดิมนะครับ เอางี้นะครับใกล้ๆเอง ดูซิว่าปลานิลจะเข้ามาไหม ส่วนมากก็มีแต่ปลาตะเพียนนะฮะเข้ามากินเหยื่อ กึ๊บเรียบร้อยฮะปลาตะเพียน ใสดีนะครับตัวนี้ โอ้ ใสดีใสดี โอ้หลุดไปแล้ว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  อือหือ กินมิ่นมากเลยฮะตัวนี้ เกือบแล้ว นี่ครับโอ้โห ใสสวยเลยครับตัวนี้ <laughs> เกือบไม่ได้กินแล้ว สุดยอดฮะ มาเลยครับปลาตะเพียนปลาตะเพียน ถ้าปลาตะเพียนนี่ไซส์ดีนี่ก็โอเคฮะ ว่าเจอแล้วครับนาฟุกเจอแล้วฮะซักเกอร์ฮะ มาแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับความท้าทายฮะ พาพาเข้าป่าเลยฮะ <laughs> ออกมา อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดโอ้โหไซส์ดีไซส์ดี ไซส์ดีเลยนะฮะ ดูสิว่าเราจะเอาขึ้นมาได้หรือเปล่านะฮะ บอกแล้วว่ามันต้องเป็นเจ้าเอเรียน โอ้โหมันเข้าไปเกี่ยวหญ้าด้วย และปัญหาก็ไปพันไอ้สายกระชังไอ้สายทุ่นไอ้สายอะไรเขาเรียกอะไร
พูดมั่วไปหมด
ที่ดักมงฮะ อ่ะมามา มาโอ้ยหลุด โอ้โห เนี่ย มันมาพันเนี่ยไอ้สายที่เราดักไอ้กุ้งไว้ฮะ โอ้เสียดายเลยฮะ ไม่ได้เอาขึ้นมาโชว์ตัวเลยโหตัวน่าจะเป็นโลแล้วเมื่อกี้ ว่าแล้วทำไมมันเงียบ ไปครับลุยกันต่อหลังจากเอเรียนสปีชีส์หลุดไปนะฮะ เอาตัวขึ้นมาไม่ได้ครับเพราะว่า ด้านล่างนี่มันค่อนข้างที่จะมี อ่ามีพวกหญ้านะฮะหญ้ามัน ยาวไปข้างนอกอ่ะมันก็วิ่งเข้าไปพันและปัญหาหลักก็คือวิ่งเข้าไปพันไอ้ สายเชือกที่นฟุกดักกุ้งไว้นะฮะข้างหน้า ก็เลยยกขึ้นมาไม่ได้นะครับ ถ้าประกอบสวิงก็ น่าจะได้ครับเมื่อกี้น่าจะไม่หลุดไปตัวใหญ่มากครับน่าจะเป็นโลครับเมื่อกี้ ปลาซักเกอร์ วัดดูสิครับปลาอะไร โอ้ ปลาอะไรวะเนี่ย หุยปลานิลฮะนี่ไงครับผมบอกแล้วนี่ไงครับ นี่ ที่นะฟุกบอกว่าเมื่อกี้อ่ามันมีปลาซักเกอร์เข้านะครับ แต่เมื่อกี้นะฟุกอ่าเอาตัวมันขึ้นมาได้นะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาตัวขึ้นมาได้ก็คือเอาตัวมันออกมาจากจุดที่มันไปนอนขวางไว้นะฮะนี่ฮะปลานิลก็เลยเริ่มเข้ามากินละ บอกแล้ว ไม่ธรรมดา ได้เรื่องเลยฮะปลานิลตัวนี้ไซส์ดีไซส์ดี ไปครับ จุดเดิมเลยนะฮะ อืม อย่างน้อยปลานิลก็ เข้ามากินเหยื่อแล้วนะฮะ เพราะว่าเราได้ทำให้ปลา ซักเกอร์บาดเจ็บนะครับ ปลานิลก็เลยเข้ามากินเหยื่อได้อย่างสบายใจแล้วฮะไม่มีตัวสัตว์ประหลาด มาขวางไว้นะครับ ไอเราก็ชอบแบบอะไรที่ท้าทายด้วยสินะ ตรงไหนยิ่งแบบว่าเออ ได้ตัวยากๆนี่ ตอนนี้นะฟุกชอบมากเลยครับชอบท้าทายอะไรแปลกๆนะฮะ ไอที่มันตกง่ายๆจริงๆมันก็มีเยอะฮะถ้าจะไปลงจริงๆนะฟุกไปลงตรงจุดที่เคยทำคลิปมากันก่อนนะก็ปลาก็กินดีฮะแต่ว่าเราเลือกที่จะไม่ลงฮะ แต่เราเลือกที่จะมาลงหมายแปลกๆฮะ เอาละครับ มีอาการปุ๊บเรียบร้อยเรียบร้อยปลาตะเพียนปลาตะเพียน นี่ ปลาตะ นี่ฮะปลาตะเพียนไซส์สวยๆอีกตัวครับ มีรอดนะฮะ ครับปั้นใหญ่ๆเลย นี่ครับ แต่พูดถึงว่าตกใกล้ๆนี่ก็เวลาวัดมันไม่ค่อยสะใจนะฮะไม่ไม่เร้าใจเหมือนเวลาอ่าถ้าใครเคยดูแล้วฟุกวัดนะฮะสปิวสายยาวฮะก็คือเราจะโยนเหยื่อ อ่า ข้ามไปอีกฟากหนึ่งเลยนะฮะ อย่างนั้นก็คือวัด เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าบางทีอ่ะน้ำมันจะพัดสายฮะน้ำจะพัดสายทำให้สายมันอ่า ตกท้องช้างอย่างเงี้ยเวลาเราวัดเราต้องวัดให้แรงๆนะฮะ ถ้าวัดเบาไม่ได้ครับ ไม่โดน เอาละครับ มีปลาเข้ามานะ ถือคันรอเลยนะครับ เอาละครับ เอาละครับ ถอนขึ้นมาครับไม่รอดฮะ ไม่รอดครับไม่รอดฮะนี่ นี่ฮะ ใส่สวยมาอีกตัว ปลานิลปลานิล หลุดไปหนึ่งตัวนะ มาใหม่นะฮะ ปลานิลเริ่มเข้าแล้วนะฮะ สุดยอดครับ ก็จบไปอีกหนึ่งทริปนะฮะสำหรับทริปตกสปิวนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปอ่าดูผลงานของทริปนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าน้าฟุกมีผลงานกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะ สำหรับวันนี้ว่าวันนี้เรามาเจอฝูงปลาซักเกอร์นะฮะเยอะมากๆเลยฮะ ขึ้นเต็มทุ่นหมดเลยครับโอ้โห ตัวหนึ่งเกือบได้ขึ้นมานะฮะ ตัวใหญ่ด้วยตัวเกือบเป็นโลเลยฮะไปดูผลงานกันเลยดีกว่า เป็นยังไงบ้างผลงานปลารวมของเรานะฮะ กับการสู้ปลาซักเกอร์ในวันนี้นะฮะ มาดูนะฮะ เดี๋ยวฟุกจะยกให้ดูว่าเป็นยังไง นี่ครับ ผลปลารวมของเราในทริปนี้นะฮะ ก็ยังพอเอาตัวรอดได้นะฮะ กับการ มาอยู่ใน ดงปลาซักเกอร์นะฮะนี่ เป็นไงครับผลงานโอ้โอเคนะครับ ปลานิลก็แถวนี้ก็ไซส์ดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ สุดยอดครับ นี่นะครับความสนุกความตื่นเต้นความท้าทายนะฮะ เวลาเรามาตกปลานะฮะมาอยู่ในที่แบบอ่า มีสัตว์ประหลาดอยู่ใต้น้ำเยอะๆนี่มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะ <laughs> นี่นะครับเราชอบแบบตื่นเต้นอย่างนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจากลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะฮะใครเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะฟุก Fishing Go ช่องเล็กๆช่องนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับไว้เจอกันทริปหน้านะฮะว่านะฟุกจะพาไปตกปลากันที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบายฮะ